สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับที่รอชมนะฮะ เกมตอนนี้ผมมาเล่นเกม Marvel World of Heroes นะครับยังเป็นเวอร์ชั่น beta อยู่นะครับยังไม่ปล่อยให้โหลดนะครับอันนี้ก็หา APK มาเล่นเองนะครับแล้วก็ในไทยเองก็ยังไม่สมบูรณ์นะฮะตอนนี้ผมก็เล่นเป็น beta ก็ลองเล่น quest นะครับก็พอจะมีอะไรให้มาชมนะฮะ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเกมนะครับ ต้องอ่านภาษาอังกฤษเยอะมากนะครับถ้ามาไทยไม่มีภาษาไทยแย่ครับบอกเลยจะไม่สนุกขึ้นมาทันทีเลยนะครับผมก็เกมก็จะเป็นเรื่องราวของเราแหละนะครับที่กลายเป็นฮีโร่นะฮะแล้วต้องไปจัดการพวกแก๊งคาบาวนะฮะแล้วก็สู้กับคิงพินอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็มีฮีโร่ออกมาให้เราสู้ด้วยมากมายเลย นะครับมาแล้วฮะนี่นิกฟิวรี่มายืนชี้อะไรนี่ตอนโหลดนะฮะ มา นี่ฮะบนถนนแห่งหนึ่งครับแล้วมีแสงวูบวาบครับ ใครได้มาตามงานหวยนะ นี่ฮะแล้วก็เราก็จะได้รับพลังนะครับเป็นพลังเน็กซัสและเท่มากครับเป็นตัวสีดำๆแบบนี้ นี่ฮะสไปเดอร์แมนมาแล้วครับนี่ฮะดีจริงๆที่เราพบคุณก่อนคาบาวจะมาพบนะฮะฉันคือด็อกเตอร์สเตรนปรมาจารย์แห่งศาสตร์ลึกลับ นะฮะ และฉันคือสไปเดอร์แมนปรมาจารย์แห่งไม่มีชื่อซุปเปอร์ฮีโร่เท่ๆเลยเว้ย เรามาตามหาคุณมานานแล้ว นะฮะนี่นะด็อกเตอร์สเตนกับสไปเดอร์แมนนะพลังลึกลับบางอย่างได้เลือกที่จะเติมเน็กซัสให้คุณนะฮะเอาไว้คุยกันทีหลังแล้วกันตอนนี้ไม่สามารถไปไหนได้มองดูรอบๆสิ ตอนนี้คุณสามารถสวมเครื่องแบบเก่าจากทีมฮีโร่ที่เคยอยู่บนโลกเราได้ มันไม่เหมือนที่มีอยู่ดังนั้นพวกเขาจะไม่สนใจนะ เรามีชุด X-Men Web Warrior แล้วก็ Shield Suit เลือกเลย นะฮะมี X-Men Web Warrior และ Shield Uniform ผมเลือกเป็น Shield Uniform ฮะ โอ้ใครจะไปรู้บางทีมันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้ชิลออกมาจากที่ซ่อนก็ได้ด็อกเราต้องออกจากที่นี่แล้วมาแต่งตัวเถอะ ทีนี้คุณสามารถกำหนดรูปลักษณ์ของคุณให้เป็นฮีโร่ได้ครับอันนี้ไม่ต้องห่วงนะฮะสามารถกด random ได้แล้วก็ทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทีหลังครับผม นะฮะ นี่ฮะเลือกรูปฮีโร่เลือกชื่อนะชื่อทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ทีหลังหมดนะครับผม ตอนนี้ผมชื่อ Giant Swan ครับ <laughs> นะฮะ อะไรวะ นี่ฮะอันนี้ก็เปลี่ยนชื่อได้นะ เปลี่ยนเป็นชื่อ ลุง บู <laughs> อันนี้มันเปลี่ยนแปลงทีหลังได้ไม่ต้องห่วงรวมถึงละ อะไรนะขนาดตัวอะไรเงี้ยนะฮะทุกอย่างเลย นี่ฮะมาแล้วครับ มาแล้วฮะเจอกับอะไรเนี่ยมิสมาเวลแล้วนี่เรา unlock นะฮะ ไมล์โมราเลสครับสไปเดอร์แมนไมล์โมราเลสฉันต้องตรวจสอบข่าวลือเกี่ยวกับ อ่านไม่ทันไปพบกับมิสมาเวลกันเถอะ ประมาณนั้น นะฮะด็อกคิดว่าคุณอาจเป็นกุญแจสำคัญในการกำจัดคาบาวนี่คุณเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับคาบาวใช่ไหมคิงพินเนี่ยคุมอยู่ มาดูว่าคุณจะจัดการกับอาชญากรรมยังไง นี่แอปเสร็จครับ นะฮะเพียงใช้พลังในสักของคุณเพื่อค้นหาอาชญากรแถวๆนี้แหละนะฮะนี่เจอแล้วหนึ่งคน โอ้โหตัวนี้ม่วงจะมาเป็นมันม่วงเลยอยากเป็นธานอสแล้วมันก็จะโหลดนะฮะช่วงนี้ก็ยังเล่นได้นะครับ นะคือเราอ่ะได้รับพลังเน็กซัสนะฮะจากไหนมาก็ไม่รู้ นะครับ แล้วก็ได้เป็นฮีโร่เฉยเลยนะครับ แล้วก็สไปเดอร์แมนกับด็อกเตอร์สเตนก็มาตามหาพวกเรานะฮะแล้วนี่คือการต่อสู้ครับผม นะฮะ ก็จะมี action ต่างๆให้เลือกครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบอะไรนะโจมตีเกราะนะครับส่วนอันล่างจะเป็นโจมตีเหมือนโจมตี เข้าแบบประชิดตัวอันบนจะโจมตีระยะไกลอันล่างประชิดตัวนะครับ นี่ฮะ เรียบร้อยนะครับ ก็วิธีการเล่นนะครับก็คือ ตอนนี้เรามีมาอีกแล้วฮะแล้วก็นี่ฮะเขาให้เลือกไปตัวนี้มันไม่มีเกราะเพราะฉะนั้นเราใช้การโจมตีแบบประชิดตัวได้เลยครับนี่ฮะมา ฟาดไปทีหนึ่งเฮ้ยนี่ฮะอันนี้โจมตีระยะไกลนะโจมตีระยะไกลให้เกราะหมดแล้วค่อยใช้ โจมตีระยะใกล้นะครับคือสีฟ้าคือใช้โจมตีระยะไกลเพื่อให้เกราะเขาหมด นะฮะและอันล่างคือโจมตีระยะไกล อันนี้เป็นแค่ทดลองนะฮะ นี่ฮะเอาเกราะหมดเสร็จปุ๊บต่อยเลยต่อยอีกทีหนึ่งครับโอ้โหเกมอาจจะรุนแรงคิงพินจะต้องได้รู้เรื่องนี้ ฉันคิดว่ารับความสนใจจากคิงพินแล้วล่ะ เรียบร้อยครับชนะครับ reward เราจะได้อะไรก็ไม่รู้กล่องเขียวๆนะฮะ นะฮะตอนนี้คุณได้ช่วยฉัน ทำภารกิจแล้วเราเป็นเพื่อนกันได้ นี่ฮะแล้วก็ภารกิจสำเร็จก็จะได้ reward ครับจะได้อะไรอ่ะเป็นการ์ดไหม เป็นคะแนนนะฮะเพื่อเอามา up คนพวกนี้ก็จะกลายนี่อย่างมิสมาเวลก็จะกลายเป็นพวกเรานะครับเราก็ปลดล็อกแล้ว แล้วก็เราก็จะ level up นะฮะนี่มิสเตอร์มันม่วงฮะ เปลี่ยนชื่อได้ที่หลังนะไม่ต้องห่วงรูปร่างอะไรต่างๆเปลี่ยนได้หมด ครับแล้ว reward ก็จะได้โอ้โหได้เพชรได้กุญแจแล้วก็ได้ เหมือนน้ำยาเพิ่มพลังฮะ แล้วก็ start new mission ครับ พอ start new mission มันก็จะโหลดอย่างเงี้ยนะฮะ นี่มาดูกันปึ๊บ โลกเรามีฮีโร่เหลือไม่มากนักตั้งแต่คาบาวเข้ามายึดครองนะครับผม นะแต่ตอนนี้นะฮะเรามี Nexus Being ก็คือเราเองนะฮะแค่อยากรู้ว่าเฮ้ยคุณมีพลัง Nexus อะไรนะฮะนี่เขาก็ให้เลือกนะฮะ ก็ตั้งแต่ไม่มีแล้วก็มีตั้งแต่ อะไรนะกำเนิดอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่คุณยังไม่สูญเสียการควบคุมนั้นเป็นสัญญาณที่ดี นะครับแล้วก็ได้พลังมายังไง นะคุณได้พลังมายังไงนะฮะจากการทดลองเกิดมาก็มีนะครับประมาณนั้น เรามีแผนที่จะกำจัดคิงพินแล้วก็ขับไล่คาบาวออกไปจากพื้นที่นะ นี่นะครับเราต้องจัดการมันนะฮะแล้วคุณก็ช่วยได้แน่นอน นะฮะอ่านไม่ทันฮะ เดี๋ยวถ้าอัดคลิปคราวหน้าจะทำไมช้าลง <laughs> นะฮะคือต้องอ่านนะต้องอ่านตอนเล่นเกมก็อ่านอยู่นะฮะแต่พอมาอัดแล้วมันทำไมมันเร็วจัง นะครับก็ เราก็ได้เป็นฮีโร่นะฮะแล้วก็จะมีผู้ช่วยอย่างสไปเดอร์แมนไมล์ มอราเลสแล้วก็มิสมาเวลในช่วงแรก นะครับแล้วก็อาจจะต้องสะสมฮีโร่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังได้ด้วยนี่ฮะเราเจอกับ ตัวอะไรแบ็คแคทป่ะชื่ออะไรไม่รู้นี่ฮะแล้วก็จะมีนี่ฮะมาแล้วครับสไปเดอร์แมนไมล์ โมราเลสนี่ฮะ team up ช่วยกันสิครับ <laughs> นะฮะฮีโร่มันต้องลุมฮะ <laughs> นะฮะแต่ว่าน้องๆหนูอย่าไปรุมเพื่อนนะฮะ อย่าไปรุมแกล้งเพื่อนไม่ดีนะ แต่นี่เรากำจัดนี่ฮะกำจัดเหล่าร้ายเราต้องช่วยกันเพราะเราร้ายแข็งแรงเหลือเกินเนี่ยเอาไม้มาฟาดด้วย นะครับ น้องก็อย่าเอาไม้ไปฟาดเพื่อนแล้วกันนะครับนี่ฮะ team up กับมิสมาเวลครับโอ้ยมือใหญ่ แล้วก็ต่อยซ้ำนี่ฮะผู้หญิงเราก็ต่อย <laughs> น้องๆครับอย่าไปต่อยผู้หญิง <laughs> นี่ฮะโจมตีระยะไกลนะฮะนี่ พลังคลื่นเต่าเลยเมื่อกี้ นี่มิสมาเวลเหยียบโอ้โหอีน้องเอ้ย แล้วโดน โอ้โหนี่โดนฟาดมา2ทีแล้วต่อยนี่ฮะ แล้วก็ ยิงระยะไกลอีกทีต่อยอีกทีนึงคือถ้าเขาหมดเกราะแล้วเรายิงระยะไกลเนี่ยนะฮะมันจะไม่มีผลเท่าไหร่ นะครับผมนี่เขาให้ enable adventure sync นะครับก็คือจะเชื่อมต่อกับ ไอ้ระบบการเดินของเรานะฮะนี่ผมจะเชื่อมต่อนะ คือผมไม่รู้ว่าอนาคตมันจะมีอะไรก็คล้ายๆฟักไข่ในโปเกมอนแหละฮะ นี่ฮะเชื่อมต่อไป นะฮะ reward ไอ้กล่องพวกนี้ผมยังไม่รู้ว่าอะไรนะเพราะผมยังไม่ได้ใช้เลยนะครับแต่ที่สำคัญคือไอ้กุญแจสีทองๆเนี่ยมันเอาไว้ใช้ในการสุ่มเปิดอะไรสักอย่างนะฮะนี่ฮะพลัง Nexus ของเราได้ reward โอ้โหได้อะไรวะน่ะก้อนเขียวๆเพชร XP แล้วก็เหรียญครับ มา Start New Mission ครับ เนี่ยมันจะโหลดนานนิดนึงนะครับ บางทีก็ เวลาเล่นมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ โหลดค่อนข้างนาน นะฮะเซิร์ฟเวอร์เขาอาจจะยังไม่สมบูรณ์พอนะครับ ก็ ถ้าใครอยากเล่นผมว่ารอดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียอารมณ์นะฮะกับการเล่น นะครับผมนี่ฮะชอบมิกฟิลลี่จังเลย นะฮะแล้วก็นี่ฮะคุณจะต้องโจมตีแรงขึ้นนะฮะหากจะโค่นคิงพิน นะครับ แล้วก็อาวุธทุกชิ้นที่คุณได้รับจะเพิ่มความเสียหายมากขึ้นนะฮะ ก็คือถ้าเราได้รับอาวุธนะฮะแต่น่าเสียดายนี่คือที่เรามีทั้งหมดแหละนะครับ มี ประแจกับไม้เบสบอลเลือกเอาอะไร <laughs> ผมเลือกไม้เบสบอลครับ <laughs> นะฮะ นี่มาเป็นฮีโร่หรือมาเป็นอันธพาลครับ <laughs> โอ้ ดูร้ายขึ้นนะยิ่งคุณได้รับอุปกรณ์มากเท่าไหร่นะฮะพลังโจมตีก็จะแรงขึ้น การอัปเกรดอาวุธนะฮะก็จะช่วยให้ มีพันธมิตรมากขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าเราชนะ และในแต่ละครั้งนะครับ ความสัมพันธ์ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เวลา เราสู้ด้วยกันกับอย่างมิสมาเวลเงี้ยนะครับ ความสัมพันธ์จะเพิ่มขึ้น นะครับ และทำให้มิสมาเวล level up และเราก็ level up ด้วยนะฮะนี่ฮะ ทรงอย่าง bad sad อย่างบ่อย <laughs> มามิสเตอร์มันม่วง <laughs> นะฮะนี่ถือ อันนั้นไม้เบสบอลหรือว่าคมแฝกนั่นเหลี่ยมจังเลย <laughs> คือ polygon เขาดูเหลี่ยมๆยังไงไม่รู้นะครับ อ่ะตอนนี้ของผมอยู่เลเวล2นะฮะณปัจจุบันก็น่าจะขึ้นเลเวล3ไปแล้ว นะครับ เล่นเสร็จก็น่าจะเลเวล3แหละนี่ฮะแล้วก็พวกทรงผมเนี่ยเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนได้แต่ว่าอาจจะยังไม่เยอะนะครับเนี่ยบางอันยังเปลี่ยนไม่ได้เลยไม่รู้ทำไมนี่ฮะหัวโล้นมาเลยฮะ แล้วก็ใส่ผมเข้าไปนะดูดีขึ้นเยอะ <laughs> นะครับก็ทรงผมบางอันมันไม่ยอมเปลี่ยนนะครับอาจจะเป็นบั๊กของเวอร์ชันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นพวกหนวดครับผมอยากใส่หนวดมากเลยแต่มันยังไม่ได้อะนะครับ นี่ฮะอันนี้อะไรอ่ะอ๋อขนาดของใบหน้าครับเนี่ยฮะอวบๆหน่อยนี่ของผมจมูกนี่ก็จะบานๆนิดนึง นะฮะแล้วก็ ปากครับปากแล้วก็ตาครับตาก็จะเปลี่ยนสีได้เปลี่ยนขนาดลดขึ้นลงอะไรประมาณนี้นะครับแต่งได้ตลอดเวลาครับไม่ต้องห่วง อันนี้อะไรอ่ะเมื่อกี้จำ อันนี้ อายอะไรสักอย่าง นะฮะแล้วนี่ใส่เสื้อครับเสื้อนี่อันนี้เป็นกางเกงฮะแล้วก็หูครับ แล้วก็ของแล้วก็ขนาดนี่ขนาดตัวนะ นี่ผอมหรือตัวใหญ่แล้วนี่ขนาดนมอะ <laughs> ไม่ใช่นมกล้าม <laughs> นะฮะนี่ขนาดขาครับ ก็ยังปรับแบบรู้สึกปรับแล้วมันแปลกๆอยู่นะฮะ คือตัวใหญ่แต่หน้าค่อนข้างเล็กเนี่ยผมก็เอาประมาณนี้แหละนะฮะ มาปรับเปลี่ยนได้ทีหลังนะฮะไม่ต้องห่วงชื่อเชื่อเปลี่ยนได้ครับ ใช้ภาษาไทยก็ได้ด้วยนะครับ นะฮะนี่อ่ะยังกลับมาเปลี่ยนอีกนี่แล้วก็มี random ครับผมไม่น่าไปกด random เลยมาเขียวอีเลยเนี่ย <laughs> นะฮะอ่ะประมาณนี้แล้วกัน <laughs> นะครับอ่ะไปเล่นได้ครับผม แล้วก็เจอไมโมราเลสครับนี่สไปเดอร์แมนไมโมราเลส เราพร้อมแล้วฮะ New Mission ครับ นะฮะอันนี้ ใช้ มาแล้วฮะ Bank Takeover นะครับก็คือไอ้โจรปล้นแบงก์อะแหละ แล้วก็ไปครับแล้วนี่ จริงๆให้มีฮิลด้วยนะฮะ พลังเราลดอยู่ตอนนี้แล้วก็ผมไม่ได้ฮิลนะ มันจะมีขีดอยู่ เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีอันนี้เล่นไปก่อนแล้วกันนะครับผมมี wave ที่1ครับนี่ฮะกำจัดเกราะก่อนเสร็จแล้วก็ ต่อ ต้องใส่สักทีนี่ฮะ คือ เนี่ยผมอยากลองว่าเอ้ยถ้าเกราะเขาหมดโอ้โหนี่โดนยิงตลอดเลยนะไม่เป็นไรครับเรามีพลัง Nexus Being ครับ <laughs> นี่มาแล้วนี่แม่มา นี่นะฮะเราพระเอกต้องลุมฮะ <laughs> นะฮะเราเป็นพระเอกครับ เราก็มาครับสไปเดอร์แมนไมโมราเลสนี่ฮะเราต้องลุมฮะพระเอกต้องลุมฮะ นะฮะน้องๆนี่อย่าใช้ความรุนแรงนะฮะนี่มันเป็นเกมนะ ไม่ใช่แบบเล่นเกมแล้วอินแล้วไปโอ้โหนี่โอ้โหเอา อะไรนะ spider web เอ้ยโอเคแล้วก็ซัดเข้าไปทีนึงครับนี่เรียบร้อยครับชนะเลย นะน้องๆไม่ใช่เล่นเกมแล้วอินแล้วไปต่อยเพื่อนไม่ดีนะฮะไม่เอานะฮะ นี่ฮะได้ อะไรก็ไม่รู้การ์ดสีชมพูนะฮะเดี๋ยว item ผมจะมาอธิบายทีเดี๋ยวผมขอไป เรียนรู้มันก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็จะผ่าน quest ครับ นะฮะเกมต่อสู้มันก็จะเป็นแบบนี้ภาคต่อสู้นะฮะแต่ว่าเนื้อเรื่องอ่ะน่าจะสำคัญแต่ว่า ถ้าใครอยากเล่นนะครับก็คงต้องบอกว่ามันก็จะ สนุกตอนได้อ่านเนื้อเรื่องนะครับ ถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้เนี่ยผมว่าเล่นเกมนี้ลำบากครับมันลำบากตรงนี้มันไม่ใช่ลำบากมันจะไม่สนุกนะครับมันจะไม่สนุกนี่ฮะมาแล้วฮะถึงเวลาที่เราบอกว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ The Cabal เป็นแนวร่วมของ อะไรสักอย่างนะฮะได้นำฮีโร่ของเรานะฮะออกไปจากโลก Nexus Being เหมือนกับว่าคุณจะสามารถจัดการความจริงได้ทุกอย่างจัดการได้ทุกอย่าง แต่ในที่สุดนะฮะก็ปรากฏอีกครั้งนะฮะเพราะคือคุณนี่แหละออกมาเนี่ยเรานี่แหละเป็น Nexus Being นะฮะแล้วเราก็จะช่วยคืนความสุขให้กับสังคมได้นะครับ นะฮะ ประมาณนั้น อ่ะนี่ คุณมีความลับอะไรที่จะบอกเราไหมนะฮะ นอกจากไม่มีตังค์แล้วก็ไม่มีอะไรจะบอกนะครับ <laughs> กล้าหาญมากนี่คือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คุณโดดเด่นนะครับ คือเหมือนกับว่าเมื่อกี้จะถามว่าให้เราแสดงตัวตนนะมีรายงานการลักพาตัวเกิดขึ้นในบริเวณใกล้เคียงเราต้องหยุดมัน ไป นะฮะเมื่อกี้เขาเหมือนจะถามว่าคุณต้องการจะเปิดเผยให้โลกรู้ไหมว่าคุณคือใครนะครับ ผมก็ตอบไปว่าเอ้ยฉันต้องเปิดเผยตัวตนดิ นะฮะฉันไม่มีความลับอะไรนะฮะนอกจากไม่มีตังค์เนี่ยนะครับ team up ครับมาร่วม การร่วมทีมเป็นกับฮีโร่อื่นเป็นงานที่ฉันชอบประมาณนั้นนะครับ เราต้องทำงานร่วมกันครับ มาแล้วฮะ AIM Scientist นะครับ นะเป็น นักวิทยาศาสตร์จากเอม นี่ฮะ โหลดต่อไป แล้วก็จะสู้กันแบบนี้นะฮะนี่โอ้ยเกาะหนาครับ เนี่ยดูโอ้โหยิงไป2รอบไม่ลดเลย ต่อยไปทีนึงก็ไม่ลดเพราะว่าเขายังมีเกราะอยู่ครับเอ้ยมันมิสมาเวลแล้วก็ต่อยซ้ำอีกทีนึงนี่ฮะลดไหม เอ้ยเกาะลดไปแล้วครับ โอ้ย ยิงมายิงมายิงมาโอ้ยไม่เป็นไร แล้วก็เอาไงดีนี่ฮะไมโมราเลสช่วยหน่อยเลยต่อยต่อยต่อยไมโมราเลสจัดการข้างหลังแปะไฟฟ้าข้างหลังทีหนึ่ง เรียบร้อย นะครับ แล้วก็ตัวที่2นี่ฮะเอา ใยแมงมุมคุมร่างมันแล้วก็กระโดดไปนะฮะดึงมันมาต่อยทีปาบเขาให้นะฮะ KO ครับ แล้วก็เหลือตัวเดียวแล้วคอมโบ X ที่1ครับ จัดการก่อนอีก1ดอกครับแล้วก็โดนยิงไปอีกครับโอ้โหตอนนี้สังเกตข้างบนไหมฮะ ซ้ายมือข้างบนนะฮะเราเหลือพลังเกราะอยู่14แล้วก็พลังที่เป็นน่าจะเป็น HP เนี่ย เหลือเต็มอยู่นะฮะเกราะเราเริ่มลดลงนะฮะ นะก็ได้กล่องเขียวๆมานะฮะนี่เห็นไหมฮะ มุมซ้ายล่างครับเราเลเวล2แล้วก็สีฟ้าคือเกราะนะฮะเกราะเราน้อยลงแล้ว ก็จะไม่มีอะไรมาคุ้มครองนะฮะเวนอมบัสของฉันกำจัดศัตรูได้ยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะโอ้โหไอ้ขี้คุย <laughs> ก็ดีจริงๆนะฮะสไปเดอร์แมนนะครับเนี่ยฮะอันนี้เป็นแถวบ้านเนาะก็เป็นเสาเสาอะไรเขายังไม่มีนะไม่รู้จะออกมาเป็นรูปแบบเสาหรือเป็นอะไรอะนะครับต้องรอดูต่อไปเพราะในเมืองไทยยังไม่เกิดครับ ตอนนี้ผมก็เล่น อะไรอะเล่น quest ต่างๆเหล่านี้ไปก่อนนะฮะนี่ฮะอุ้ยมาแล้วครับอิเล็กทริก้าครับ แหมหน้าตาดูได้รับการยืนยันแล้วฮีโร่คนใหม่คือ Nexus Being นะดีละงั้นก็ถึงเวลาส่งข้อความไปหามันฮีโร่คนนี้ต้องการความสนใจจากฉัน มันจะได้รับ นะเสียเวลา นี่ ฮะ โหลดไป นี่ฮะมาแล้วฮะโอ้สไปเดอร์แมน sense ฉันรู้สึกจะพังนะ <laughs> อาจเป็นเพราะ มีนักฆ่ามาเอามาแล้วฮะเจอกับดูเหมือนว่าคุณได้รับความสนใจจากคิงพินแล้วนะฮะเขาส่งอีกไล่ฆ่ามาตามหาคุณครับผม นะฮะนี่ฮะเราได้มิสมาเวลแล้วก็ level up นี่เห็นไหมฮะ level up นะฮะเพื่อเมื่อเรา เขาเรียกอะไรสู้กับ ฮีโร่ขึ้นเรื่อยๆฮีโร่ที่เรามีก็จะ level up ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เราคงมีหน้าที่สะสมฮีโร่ที่มาเป็นคู่หูแล้วก็เลือกใช้ในอนาคตน่าจะเลือกใช้ต่อสู้ให้ถูกนะครับ เพราะฮีโร่บางคนอาจจะเอาชนะ คู่ต่อสู้บางตัวไม่ได้อะไรประมาณนี้คล้ายๆโปเกมอนธาตุแหละครับ นี่ฮะแล้วก็นี่ผมฮิวนี่เต็มเนี่ย นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะทำให้ ตอนอะไรนะตอนที่มันคุยกันผมจะทำให้ช้าลงนะจะได้เรียนรู้ จะได้รู้เนื้อหากันมากขึ้นด้วยผมก็งงๆอะ ศัพท์บางคำมันอ่านยากฮะอ่านไม่ทันฮะ มาแล้วฮะ ต่อยเขาให้แล้วก็สวนเขาอีกดอกนึงนี่ฮะผู้หญิงเราก็ไม่เว้นครับ <laughs> แต่น้องๆอย่าไปรังแก น้องๆผู้หญิงนะครับไม่เอาฮะน้องผู้หญิงก็อย่ารังแกน้องผู้ชายนะฮะ <laughs> ผมเห็นเยอะเลยนะ <laughs> อุ้ยนี่เกาะเราลดไปเพียบเลยนะหมาสไปเดอร์แมนไมโมราเลสครับเดี๋ยวนี่ฮะเดี๋ยวเขาจะมีไอ้นี่ด้วยนะ แอนิเมชันภาค2นะสไปเดอร์แมน in อะไรนะ Spider-Verse นี่ ใส่เขาให้โอ้ยไม่ลดเลยอ่ะ เอ้ยเรียบร้อยนี่ฮะต่อย อิเล็กทริก้านะฮะ เป็นมือสังหารนะ นี่ฮะ คือบังเอิญผมไม่ได้ตาม comic ของมาเวลมากนักนะครับตัวละครบางตัวก็อาจจะไม่รู้จักนะครับ นะฮะอย่างเดอะคาบาวก็จะเป็นทีมเหมือนรวมทีมตัวร้ายนะฮะมี ด็อกเตอร์ดูมมีโลกินะฮะมีอะไรพวกนี้แหละนะครับ เรียบร้อย นะผมจำได้ไม่หมดนะมีด็อกเตอร์ดูมมีโลกิเฮ้ยเจ้าแข็งแกร่งกว่าที่ฉันคิด แต่นี่ยังไม่จบหรอกนี่ไม่นานจะพบว่าตัวเองกำลังร้องขอความเมตตาจากเดอะคิงพิน แล้วเขาจะแสดงให้เห็นว่าเขาไม่มีโอ้โหโหดแท้ นะฮะรับมาแล้วฮะการ์ดสีชมพู ไม่รู้อะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ โอ้โหได้ของมาเพียบมี spider web ด้วยเปล่าเมื่อกี้ นี่ฮะ reward เก็บรับไปเรื่อยๆแล้วเป็นไงฮะอ๋อเก็บไป level up แล้วฮะนี่สไปเดอร์แมนไมโมราเลสครับ เป็นสไปเดอร์แมนผิวดำนะ ใช้คนผิวดำเป็นสไปเดอร์แมน โอ้แดร์เดวิลไม่เห็นคุณมาหลายปีแล้วนะ นี่ฮะแดร์เดวิลมาฮะ นายคือฮีโร่คนใหม่ที่ทำให้คิงพินสนใจสินะ ฉันพยายามกำจัดคิงพินและคาบาวเป็นเวลาหลายปีนี่แต่คาบาวมีเจ้าหน้าที่ทุจริตอยู่มากเกินไปนะฮะ เจ้าที่รัฐแน่นอนนะบอกกันทีฮีโร่คุณต้องการทำลายคิงพินด้วยกฎหมายหรือว่าศาลเตี้ยนะฮะอุ้ยอย่างผมเนี่ยนะครับก็ต้องเลือกแล้วนะครับ ก็ถ้าเราทำตัวเหมือน ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเราก็ไม่ต่างจากพวกคาบาวสิครับ นั่นยุติธรรมแล้วแต่บางครั้ง ข้อจำกัดในการทางกฎหมายก็มีนะ <laughs> นะฮะแดร์เดวิลตัวศาลเตี้ยเลย <laughs> นะครับ อ่ะแดร์เดวิลก็เป็นอาชีพเขาเป็นทนายนะแล้วก็ตาบอดตั้งแต่เด็กนะ คิงพินเอาอ่านไม่ทันคุณพบกับอ๋อ หากคุณพบคดีลักลอบนำเข้านี้เจออะไรวะเนี่ย นะครับ มาโอ้เจอ Taskmaster ครับ Taskmaster ก็มีความสามารถนะฮะในการเลียนแบบนะครับ คือเขาสามารถเลียนแบบการต่อสู้ของฮีโร่คนอื่นได้ นะฮะ Taskmaster ก็ ถ้าในหนังนะเอาในหนังก่อนแล้วกันนะฮะในหนัง MCU ก็จะอยู่ใน เรื่องอะไรนะ Black Widow นะ นี่ฮะต่อยเข้าไปทีนึงโอ้ยไม่ลงเลยเก่งแท้สไปเดอร์แมนมาช่วยนี่ฮะถีบไปทีนึงต่อยไป3ทีเตะไปทีนึงแล้วก็นี่ครับ นี่วิชา ตบหลัง นะฮะนวดหลังด้วยไฟฟ้า แล้วก็นี่ฮะเอา spider web นะฮะไปคุมร่างแล้วก็ดึงมาต่อยครับ ป๊าบเขาให้นี่ โอ้โหโดนยิงอีกแล้วครับ ป๊าบเขาโอ้โหเกราะหมดแล้วครับทีนี้น่ากลัวแล้วครับ stun up stun แอป อะไรวะ นี่ฮะอ๋อเขา stun แล้วก็ต่อย นี่มิสมาเวลต่อย2ทีเป็นไงครับ Taskmaster เรียบร้อยมาลูกน้องเฮ้ยกระสุนทำอะไรข้าไม่ได้หรอกไอ้นี่ก็ต่อยหนักเหลือเกิน นะครับอ๋อแบบนี้ต้องนี่ฮะพลังขึ้นเต่า นี่ฮะต่อยไป1ที แล้วไงต่อครับนี่ฮะเอามาเหยียบปาบเขาให้นี่ฮะเหม็นกลิ่นรองเท้าไหมล่ะไอ้หนุ่ม นี่ฮะเขามีไอ้นี่ด้วยนะ เหมือนประแจอยู่นะถือประแจกับโล่นี่ฮะต้องลุมฮะต้องลุมนี่ฮะอุ้ยเรียบร้อย นะฮะโดนชาร์จไฟฟ้าไป KO เลย นะฮะ เกมมันยังไม่มีอะไรมากนะฮะแต่ว่าดูจากตรงนี้ได้แล้วกันนะครับยังไม่ต้องเล่นหรอกผมแนะนำว่ายังไม่ต้องเล่นนะฮะเอาไปสนุกทีเดียวกับตอนเขาเปิดตัวแล้วกัน นะฮะฉันสามารถเห็นทำให้ คุณเห็นได้ว่าอะไรประมาณสักอย่างเมื่อกี้ ดูบอร์ดนี่ได้มาแล้วฮะการ์ดของDaredevil ครับผมเนี่ยเราก็จะสะสมอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ในอนาคตเราก็อาจจะเลือกมาใช้งานได้นะครับ มาได้รับ reward นะฮะอันนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ยดูเหมือนว่าแดร์เดวิลจะเข้าร่วมกับไอ้กลุ่มเน็กซัสนั่นแล้วนะฮะพวกเราจะไม่ได้อะไร อ้าว ให้ความกระจ่างว่าธุรกิจเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ ไปนะฮะเข้าใจแล้วหัวหน้านะฮะก็คิงพินน่าจะส่งไพโลไปจัดการกับ ในย่านธุรกิจที่เขาคุมอยู่นะไปข่มขู่ลูกน้องอะไรก็ว่าไปเฮ้ยข่มขู่เจ้าของธุรกิจ คิงพินส่งไพโลนะฮะ ไปข่มขวัญคนในพื้นที่นะ เราไม่สามารถปล่อยให้คนย่านนี้ต้องมาเดือดร้อนได้เราต้องหยุดไพโลก่อนที่มันจะจุดไฟเผาทั้งย่านนะฮะ ก่อนไปฉันมีบางอย่างให้คุณ นะแล้วก็คิดว่าคุณต้องใช้นะเลือกไปสักอย่าง นี่ฮะเอา ธนูหรือว่าบูมเมอแรง นะฮะผมเลือกธนูอยู่แล้วครับ โอ้คุณดูคุณไม่ใช่ฮอกอายนะแต่ว่ามันเป็นจุดเริ่มต้น <laughs> นะฮะเราถือธนูเดี๋ยวเราใส่ธนูกันฮะนี่คุณไม่เหมือนฮอกอายหรอกแต่ว่า ไหนวะ มันต้องไปใส่ตรงไหนแล้วพ่อนี่ใส่แว่นซะหน่อย ไหนๆมาแล้วก็แต่งตัวอีกนิดนึง นี่ข้างหลังมีอะไรเพิ่มโอ้โหมี อะไรนะไอหูฟัง แล้วอยู่ไหนวะ เนี่ยมันจะมีมันเป็นยังไงอ๋อนี่รองเท้าใหม่ <laughs> ใส่ได้แล้ว นะฮะแล้วไหนล่ะนี่ธนูอยู่นี่ฮะธนูฮะนี่ เราเลือกเป็นธนูฮะผมชอบ นะฮะ แล้วไงต่อฮะ โอ้ไปสู้แล้วฮะนี่ฮะไพโลฮะนี่มีท่ายิงธนูด้วยนะผมชอบฮอกอายด้วยแหละจริงๆแล้วนะฮะอ้าวชิบหายแล้วครับ <laughs> หิวหมดครับ <laughs> เราต้องไปสู้กับเจ้าไพโลด้วยนะฮะโอกาสแพ้มีสูงนะฮะเราไม่มีเกราะแล้วนะฮะ มันก็โหลดนี่โหลดประมาณนี้ ตืบ ตืบ เฮ้ยนี่ฮะ มาแล้วฮะ มันจะค้างๆหน่อยนะ เนี่ยมันค้างแล้วก็ แล้วเวลากดปุ๊บมันก็จะเขาเรียกอะไรมันก็ เลยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้โหนี่ตบหัวไปทีหนึ่ง ตบหัวโอ้ยนี่เมื่อกี้ผมเอากระบองมาเหรอไม่ได้เอาธนูมาเหรอ แล้วทำไมผมเลือกเอาธนูมาแล้วเมื่อกี้ทำไมมันกลายเป็นกระบองวะ เนี่ยครับมันยังมีบั๊กอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยไพโล กำจัดเกราะไพโลก่อนเฮ้ยมันไม่โดนอ้าวนี่ธนูมาแล้วแล้วก็ฟาดไปอีกอ๋อนะฮะธนูก็คืออาวุธไกลนะฮะแล้วก็ ตัวไอ้กระบองเนี่ยเป็นอาวุธใกล้แทนนะฮะจากที่เมื่อกี้ต่อยใช่ไหมครับหรือปล่อยพลังก็กลายเป็นฟาดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่ฮะ จากเมื่อกี้เราปล่อยพลังขึ้นเต่าใช่ไหม โอ้เรียบร้อยครับแพ้เลย นะครับประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับก็พอดีมันเนี่ยผมไม่มียาแล้วนะครับผมก็ต้องไปทำอะไรเพื่อหา ไอ้ยามาฮิวก่อนนะครับประมาณนี้ครับเกมเล่นถามว่าสนุกไหมถ้าไม่อ่านเนื้อเรื่องมันจะไม่สนุกเลย นะครับไม่สนุกเลยนะครับก็ต้องอยากให้รอให้เข้าไทยดีกว่าแล้วดูมีภาษาไทยไหม นะฮะอาจจะเป็นไปได้ยากนะ สำหรับภาษาไทยนะครับเพราะว่าเกมนี้เป็น comic ฝรั่ง นะครับผมแล้วก็ยังไม่เปิดตัวด้วยนะครับ แต่ว่าน่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้แหละนะครับ ไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แหละอาจจะไม่ถึงปลายปีหรอก นะครับเพราะว่าถ้าเล่นได้ขนาดนี้แล้วนะครับ เป็นไงบ้างฮะชอบไม่ชอบหรืออะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเดี๋ยวคราวหน้าผมจะพยายามเอาตรงเนื้อเรื่องเนี่ยให้มันนานหน่อยนะครับจะได้มีจังหวะที่ อ่านเนื้อเรื่องด้วยเมื่อกี้มันก็อ่านไม่ทันบางค้างบางอะไรเงี้ยนะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมนะฮะกดไลค์ให้กันด้วยนะฮะกด subscription ด้วยนะครับถ้าคุณต้องการแล้วก็ทริคหรือว่าเกี่ยวกับ ฮีโร่ต่างๆถ้าเป็นไปได้ผมก็พยายามหามาผมไม่ได้แฟน comic ขนาดนั้นนะฮะส่วนใหญ่ก็จะดูเป็นหนังซะส่วนใหญ่แล้วก็ได้ติดตามบ้างบางตัวนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ